อืม มีไส้ข้างในด้วยค่ะ ทีรามิสุ
ทีรามิสุมาจาก ซ่อง <chuckles>
ซ่องโสเภณีอะนะคะ
ใช่
แล้วสมัยมาเรียนที่นี่มีแบบว่ามีคลับชมรมกิจกรรมอะไรให้เข้าร่วมไหมคะ
กิจกรรมของที่เนี่ยคือเพื่อสังคมแบบต่อต้านประท้วงนี่คือมหาลัยที่เก่าที่สุดในโลกนะ
แล้วเขายอมให้เขียนไปตรงนั้นเลยอ่ะบรรดา
ใช่
activist หรือว่านิสิตนักศึกษาก็แบบว่าสามารถจะเขียน
เออ
paint ลงไปที่ตรงบันไดได้เลยแสดงว่าสม
เขาให้สิทธิ์กับนิสิตนักศึกษาทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องกับต่อสังคม
อืม
ต่อไปเราก็จะพาไปดูโทรศัพท์ไร้สายแห่งแรกของโลก
โทรศัพท์ไร้สายแห่งแรกของโลก
อยู่ที่โบโลญญานี่เอง
Questa è una mortadella speciale.
Benissimo.
Questa è speciale mortadella. Mette sotto così.
โอเค
ครูขาอันนี้คือ
นี่คือบัณฑิต
อ่าไอช่อลอเรลอันอันนี้คือใบสดเลยใช่ไหมคะ
เป็นผู้เรียนจบ Sono ค่ะ ไปสดไปสด Scusi, possiamo fare una foto con lei, per favore? ก็ได้
Felicitazione, felicitazione, อ่า
<chuckles>
Felicitazione
Grazie, grazie.
ครูลองเปิดแทนหนูได้ไหมคะ
อ่าได้ได้หรอ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือ
ไกลบ้านค่ะ
ไกลบ้านค่ะ
แสดงว่าดูบ่อยจริงๆอะแขกรับเชิญคนเดิมไกด์แม่แห่งอิตาลีนะคะครูบุสก้านะคะครูก้าก็จะมาพาเดินเที่ยวโบโลญญานะคะทำไมต้องเป็นโบโลญญาครับครู
โบโลญญา เพราะครูเรียนที่นี่
ก็คือเรียนสองที่เรียนทั้งเซียนาด้วยเรียนที่โบโลญญาด้วย
และ สองที่ใช่โบโลญญาด้วย แต่ว่าทุนเนี่ยเขาให้เลือกว่าเรียนที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยครูก็เลือกโบโลญญาเพราะโบโลญญาเป็นมหาลัยที่เก่าที่สุดในยุโรป
แล้ว สมัยนั้นนี้แบบเมื่อก่อนเรียนหนังสือก็จะจำได้ว่าเป็นมหาลัยที่เก่าที่สุดในโลกว่างั้นเลยพออยู่ไปอยู่ไปมีคนเริ่มเคลมว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่ามีที่เฟสที่โมร็อกโกวะคะที่บอก
อื ม อื ม เอ่อทวีปแต่ละทวีปก็จะมาอ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ย
บอกฉันเก่ากว่าอินเดียก็บอกฉันเก่า
เออเป็นได้ <chuckles>
เอามาพูดเซฟเซก็บอกว่าเป็นมหาลัยที่เก่าที่สุดในยุโรปนะฮะ
ยุโรปอันนี้จริงอันนี้ของจริงโบโลญญา
โบโลญญาฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกับว่าได้พาครูมากลับมาในที่เรียนเก่าเมื่อนานมาแล้วมาเยี่ยมชมที่เรียนสมัยนู้นนะฮะ
เออ กี่ปีสามสิบได้มั้งน่ะโอ้
หนูว่าพูดถึงโบโลญญาคนจะคิดถึงไส้กรอก
เออ อืมอืมใช่จะถามใช่ไหมว่าทำไม
มันใช่ค่ะ
<laughs>
มันมันมันยังไงคะคือมันเป็นดังเรื่องไส้กรอกเหรอคะหรือว่าไงคะ
อืม โบโลญญาดังเรื่องอาหารนะ เป็นเมืองที่คนอิตาเลียนพูดถึงว่าเป็นเมืองที่มีอาหารอร่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไส้กรอกที่ว่านั้นน่ะจริงๆคนอิตาเลียนไม่เรียกโบโลญญานะ
อ่าเขาเรียกอะไรคะ
คนอิตาเลียนเรียก Mortadella
อ๋อคือชื่อไส้กรอกนั้นนะคือมอร์ตาเดลล่า
<chuckles> ใช่ Mortadella
อ่าแล้วมันกลายเป็นโบโลญญาได้ไงคะ
ทฤษฎีของครูก็คือว่าน่าจะเป็นเพราะว่าดิก พยายามจะแปลคำคำนี้ มอร์ตาเดลล่าเท่ากับโบโลญญา
อ่า
sausage ก็คือโบโลญญาเออ sausage
แบบในวงเล็บว่าแบบมอร์ตาเดลล่าคือเป็นไส้กรอกของเมืองโบโลญญา
ของโบโลญญา และคราวนี้คนก็เลยนึกว่าไม่ไส้กรอกนี้ชื่อโบโลญญา
เรียกไปเรียกมา อ่า
แล้วก็อ่านโบโลญญาไม่ออกก็กลายเป็น
เพราะมันเขียนว่าโบโลญญา sausage ก็เลยแบบอ่าไส้กรอกโบโลญญา
ใช่ อ่า แล้วก็เลย
แล้วก็อ่านโบโลญญายากเหลือเกินเพราะมันอ่านบางคนก็อ่านโบล็อกหน้ามั่งอะไรบ้างเพราะจริง
เออ
จี เอ็น มันออกว่าไงนะคะ
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเออ
งั้นออกเสียงว่าโบโลญญาโบโลญญาอ่าคนไทยเรียกโบโลน่าใช่ไหมคะหนูเคยได้ยินโบโลน่าโบโลน่าจริงๆนั่นเป็นโบโลญญา
โบโลญญาโบโลญญา ใช่ โบโลญแล้วคนไม่รู้ว่าคุณเรียนที่ไหนโบโลญญาทำอาหารเหรอ อย่างเงี้ยเป็นไง
เธอไปเรียนทำไส้กรอกหรออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
Vorremmo provare mortadella, quale ci consiglierebbe?
Uguale tutto uguale? Allora, è tutta uguale.
Tutto uguale.
Tutta uguale.
Oh.
Abbiamo una sola qualità.
Ah.
Buona, ma una sola qualità.
Ok.
Di Bologna, eh?
Di Bologna, ok. Allora vorrei provare uh, due etti, va bene?
Due etti.
Per favore, grazie. สองขีดสองขีด
สองขีด
เออ
ขายเป็นขีดใช่ไหมคะ
Poi se piace, se piace, può anche portare via il pezzo a, a casa.
Sì, ho fatto il video.
Salumiere di Bologna.
Ah.
Questa è la mortadella speciale.
Benissimo.
Questa è speciale mortadella, questa è solo così.
โอเคอ่ะลองชิมสิ อืม อืม ดูดีดูไหมฮะอ่ะ
อร่อย
บางเบาเราก็จะไม่อ้วน
ไม่มีไม่มีอ้วนค่ะ
ไอ้ไม่ย่ายเนาะ ไม่ ย่ายหมู
Maiale, certo. Tutto maiale.
อ้าว
Siamo tutti maialini. Ecco qua.
โอเค
Con questo.
อ่ะอะไร
Grazie.
grazie grazie
Grazie.
นี่ใช่ไหมคะ
นี่มอร์ตาเดลล่าเห็นไหม
มอร์ตาเดลล่าจริงด้วย และอยู่ที่โบโลญญาเลยกลายเป็นชื่อว่าโบโลญญา
นี่คือกลางเมือง คือถ้าเกิดว่า อันนี้คือหอสองหอ Le Due Torri ของโบโลญญาเรียกอย่างนี้ มันคืออยู่ตรงกลางของของ map ถ้าเราเราเปิดกลับไปดู map ดูนี่อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ถนนก็จะแฉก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 ไปรอบๆ
อ่า
หอสูงเนี่ยเป็นหอที่ปีนขึ้นได้ มันจะมีบันไดขึ้นข้างใน
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาโบโลญญาเชื่อกันว่าอย่าขึ้น ถ้าขึ้นแล้วจะเรียนถ้าขึ้นแล้วจะเรียนไม่จบ
ถ้าขึ้น โอ้มีตำนานเหมือนกันทุกที่ที่เป็นมหาลัยมีตำนานหลอกเด็ก
มีตำนานเหมือนกัน <laughs> เออแล้วบอกว่าต้องรอให้เรียนจบก่อนค่อยขึ้น
<laughs>
อันนี้เนี่ยเราดูตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่จริงๆเป็นหอเอนเอียง
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ฝั่งนี้หอเอียงหอเอน
ถ้าเดินจากนู้นมามันจะเห็นว่าเอ็นอ๋อ
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่เปียซาเวร์ดีนะฮะเปียซาเวร์ดีที่อยู่บนถนนซัมโบนีเป็นที่รู้กันในชาวโบโลญญาว่าพูดถึงเวียซัมโบนีหรือเปียซาเวร์ดีเนี่ยมันคือมหาวิทยาลัยโบโลญญา
นี่คือบริเวณของมหาวิทยาลัยแล้ว
นี่คือบริเวณของมหาวิทยาลัย ซึ่งอ่ะเผื่อไม่รู้มหาวิทยาลัยโบโลญญาเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ก็คือแบบบอกจะบอกว่ามามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยโบโลญญาอย่างเงี้ยก็จะบอกต้องว่าเออคณะไหนเหรอ เพราะว่ามันมีกระจายกันไป
มันไม่ได้รวมกันเป็นแคมปัส
ไม่ได้รวมแล้วไม่มีแไม่มีป้ายหินแกรนิตอะไรทั้งสิ้น
อ่า
อย่างเช่นคณะอักษรเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบแปด
อ่าเลขที่สามสิบแปดเขียนว่า Scuola di Lettere คณะอักษรศาสตร์
Alma Mater Studiorum นี่คือชื่อคลาสสิกของมหาลัยโบโลญญา
ค่ะ ค่ะ
Università di Bologna Scuola di Lettere e Beni Culturali อ่า
Lettere e Beni Culturali เทียบไทยก็คือเหมือนคณะอักษรศาสตร์แล้วสมัยมาเรียนที่นี่มีแบบว่ามีคลับชมรมกิจกรรมอะไรให้เข้าร่วมไหมคะ
อืมมีแต่เรื่องเข้าร่วมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมาวันแรกก็วิ่งขึ้นไปเรียนเสร็จแล้วก็ประสบความล้มเหลวคือนั่งฟังแล้วมึนไปหมดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเส้ร็จแล้วก็วิ่งลงมาก็เจอห้องกิจกรรมก็จะวิ่งวิ่งเลยวิ่งมากะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอแบบแหลกเราพบกันอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งกรากเข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ต้องหลบออกมาเพราะว่าแบบกิจกรรมของที่เนี่ยคือกิจกรรมที่เพื่อสังคมแบบต่อต้านประท้วงความไม่ชอบธรรมอะไรทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ อ๋อ
แผ่นป้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยแบบแล้วก็โอ้โห
ไม่ได้แบบว่าแรกเราพบกันอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ ไม่มีเลยไทยใจก็จะดังฉึกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมีแต่การ
ก็มีแต่ป้ายประท้วงประท้วง มีหน้าเมื่อกี้ทางเดินบันไดลงมาจากคณะอักษรเมื่อกี้ก็จะเป็นเขียนว่าแบบว่า
เออ ต่อตรงต่อสู้ระบบปิตาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำลายระบบปิตาธิปไตยก็คือหมายถึงว่าชายเป็นใหญ่
ทำลายระบบปิตาธิปไตย เออ
อ๋อ
ซึ่งที่เราเออโอเคเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบเจ๋งเลยนะถ้าคิดอีกทีหนึ่งนี่คือมหาลัยที่เก่าที่สุดในโลกนะ
แล้วเขายอมให้เขียนไปตรงนั้นเลยอ่ะคือหมายถึงว่า
ใช่ ยอมให้เขียนเลย
บรรดา activist หรือว่านิสิตนักศึกษาก็แบบว่าสามารถจะเขียน
เออ
paint ลงไปที่ตรงบันไดได้เลยแสดงว่าสม
เขาให้สิทธิ์กับนิสิตนักศึกษาทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องกับต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อืม สมกับที่เป็นคณะอักษรศาสตร์จริงๆ <laughs>
Well <laughs> ไม่เคย
นี่ได้ขึ้นมาข้างบนห้องเรียนห้องนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ห้องนี้เลย
กี่ปีแล้วคะที่มาเรียน
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งข้ามหนึ่งเก้าเก้าสอง
หลายคนที่ดูรายการไกลบ้านตอนนี้ยังไม่เกิดแน่นอนเลยครับ
<chuckles>
แต่ว่าเขามีการเรียนการสอนอยู่เราคงไม่เข้าไปรบกวนเขาตอนนี้นะคะ
อืม ตอนไปตอนแรกคนเต็มห้องแบบอาจจะวิชาวรรณคดีอิตาเลียนสองเข้าไปถึงห้องเนี่ยคนเต็มหมดแล้วแล้วเด็กอิตาเลียนที่เหลือเนี่ยก็ต้องนั่งกองอยู่กับพื้นเราไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงกองอยู่กับพื้นข้างหน้า
เพราะเรามามาทีหลังด้วย
เรามาเรามาทีหลังอะไรเงี้ยแล้วนั่งกองข้างหน้าแล้วก็นั่งฟังจดบ้างเงยหน้าจดบ้างนานๆเดี๋ยวก็จะเงยเงยหน้าไปมองเพื่อนในห้องบ้างแล้วก็พบว่าสายตาของทุกคน
มองมาที่เรา
เอาที่คนเดียว
<laughs> เพราะเราเป็นเอเชียหัวดำแบบว่าชัดเจน
มัน ที่คนเดียว
happy ใช่ไหมคะ
happy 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 มาก
ได้กลับมาเยือน
ได้กลับมาเรียนที่เดิม
ตอนที่ครูบอกว่าเออเดี๋ยวจะมาโบโลญญาหนูก็คิดถึงมหาวิทยาลัยโบโลญญาเลยว่าแบบว่าตอนนั้นมาดูเนี่ยนะเพราะว่าจำได้ว่าเนี่ยเก่าแก่มาก
เออ
แล้วก็มีภาพในหัวประมาณนึงมันต้องแบบมีความอลังการยิ่งใหญ่นะปรากฏว่าใครที่จะมาเที่ยวนะคะ คิดดีๆนะคะ
<chuckles>
คือมันไม่ได้แบบว่าเป็นมหาลัยเป็น campus เป็นตึกแบบสวยงามเหมือนที่ที่อื่นนะแต่ว่ามันเป็นลักษณะหมายความว่าเป็นตึกเป็นชุมชนอยู่ในเมืองแทรกตัวเข้าไปแต่วันนี้ที่มามันคือโอกาสพิเศษเพราะว่าเหมือนพาครูมาดูที่เรียนโห
อืม ชุมชน อืม <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกคน
ระหว่างเดินมาเนี่ยก็ไม่ได้ดูสนใจตึกเท่าไหร่เพราะว่ามีผู้ชายเดินผ่าน
<chuckles> นี่ไง <chuckles>
Gift shop มหาวิทยาลัยได้อะไรมาคะครู
<laughs> กระจายรายได้หน่อยหนึ่งได้ได้หมวกมาใบหนึ่ง ได้หมวกมาใบหนึ่งสีเทาด้วย <chuckles>
อ๋ออามามาเตครูขาอันนี้คือ
นี่คือบัณฑิต
อ่าไอช่อลอเรลอันอันนี้คือใบสดเลยใช่ไหมคะ
คนเพิ่งเรียนจบ ช่อเราเร็วนะ ใบสดใบสดใบสด
อ๋อ คือที่นี่ไม่มีชุดครุย
ไม่มีไม่มีเราเห็นเรารู้เรารู้ได้จากช่อเนี่ยแหละนะเออ
โอเค เห็นแล้วก็ว่าอันนี้คือแบบการแสดงความยินดีของของบัณฑิตอุ้ยน่ารัก
เออเป็นปราชญ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออ
น่ารักมากเลยแล้วใบลอเรลนี่คือมันเป็นใบแบบว่า
แสดงว่าเป็นปราชญ์หรือนึกออกไหมคือภาพในยุค
เอ่อ ลอเรลเนี่ยมันคือแบบว่าโบราณมากเลยนะคะ
ใช่
มันคือแบบอพอลโลอะค่ะยุคนั้นเลย
เออ
อื
<laughs>
ม ถ้าเราขอเขาถ่ายรูปจะได้ไหมครู
ลองลองดู
ลองลอง
Scusi, possiamo fare una foto con lei, per favore?
อ้า Grazie
<chuckles>
Felicitazioni Felicitazioni อันนี้อาถ่ายทางนี้ดีกว่าครูมาถ่ายด้วยกันเลยค่ะ
เออ
อ่า อันด้านขวานี่คืออะไรคะครู
นี่คือที่ผูกม้าจ้ะเวลาเออ
เนี่ยค่ะ อ๋อแบบว่า
สมัยสมัยโบราณ
ผูกไว้ตรงนี้
ใช่
นึกนึกถึงรายการเนี้ยค่ะลุ้นข้ามโลกสมัยก่อนที่ที่มีคนมาต่างประเทศถามว่าให้ทายว่าสิ่งนี้คืออะไร
อือคืออะไร <chuckles>
<laughs> แล้วก็ดารามาตอบคำถามลุ้นข้ามโลกแต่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 
หนูเกิดทันด้วยเหรอ
หนูทันค่ะจริงๆหนูไม่ควรจะทันแต่หนูแก่แดดมั้ง
เหรอ <chuckles>
โอเคได้อยู่ที่ด้านในวัด
อะฮะ
เซนต์เพโตรนิโอนะ
San Petronio นี่คือโบสถ์ประจำโบโลญญา โบสถ์ San Petronio เนี่ยเป็นโบสถ์ที่ใหญ่เนาะ จริง ๆ แล้วตอนสร้างเนี่ยตั้งใจให้เป็นโบสถ์ที่จะใหญ่กว่าเซนต์ปีเตอร์ด้วยซ้ำ สักวันหนึ่งพอสร้างไปก็ถูกโป๊ป
ระงับไปก่อน
ระงับอืม ซึ่งถ้าเราเดินรอบ ๆ เราจะเห็นซากบางซากของการแบบจะพยายามจะขยาย
และความพิเศษของบาซิลิกาดิซานเปโตรนิโอนี้นะคะ ที่พื้นด้านซ้ายของวัดเราจะเห็นเส้นอยู่เส้นหนึ่งค่ะ มีตัวเลขเป็นระยะระยะนะคะ มันคือเส้นที่เรียกว่า Meridian Line ค่ะ ออกแบบโดย Giovanni Domenico Cassini นักดาราศาสตร์ชื่อดังผู้เคยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยโบโลญญาด้วยค่ะ โดยวิธีการทำงานของเจ้าเส้นนี้นะคะ จากรูตรงหลังคาที่อยู่เยื้องๆไปเนี่ย เราจะเห็นแสงลอดลงมาค่ะ และทุกเที่ยงวันแสงจะตกลงมาไม่เท่ากันนะคะ ส่องไปยังตัวเลข ส่องไปยังตำแหน่งต่างๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ช่วยให้คาสซินีนั้นสามารถคำนวณระดับความสูงของดวงอาทิตย์ในแต่ละวันในแต่ละช่วงได้ รวมไปถึงการคำนวณฤดูกาล การคำนวณวัน equinox และวัน solstice นะคะ ซึ่งถือว่านี่เป็นเครื่องมือทางดาราศาสตร์ที่แม่นยำมากค่ะ น่าเสียดายนะคะที่เราไม่ได้มาตอนเที่ยงวันพอดี เลยไม่ทันได้เห็นช่วงที่แสงตกกระทบพื้นค่ะ ไว้ใครมีโอกาสมาที่บาซิลิกาดิซานเปโตรนิโอแห่งนี้อย่าลืมแวะมาชมเส้น Meridian Line ของคาสซินีด้วยนะคะ
อันนี้เป็น Piazza ใหญ่ของโบโลญญาเนาะ
อันนี้นะคะเราอยู่ตรงกลางที่เป็นเปียซ่าก็คือจัตุรัสกลางเมืองโบโลญญา
เออ ใช่ Piazza มา ที่นี่ชื่อ Piazza Maggiore มีวิหาร San Petronio อยู่ตรงนี้นะ ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลากลาง ถ้าคุณพูดง่ายๆคืออันนี้คือศาสนจักร นี่คือศาสนา อันนี้คือหลวง
ค่ะ
นี่คืออาณาจักร ใช่ไหม
อ่า
เออ เออ อันนี้
แสดงว่ามีเรื่องเล่า
จริงๆ ถ้าเกิดว่ามองตรงยอดนะคือเนี่ยมองยอดตรงนั้นน่ะ จริงๆ คนที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์พอสมควรก็จะรู้ว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่เชียร์
ค่ะ
เชียร์อาณาจักรเชียร์อาณาจักรก็คือว่าในสมัยยุคกลางอะเนาะ
คือหมายถึงว่า
มันก็จะมี เอ่อ มีการคัดง้างกันระหว่างสองฝั่งจะบอกจะ
ขั้วอำนาจ
จะบอกสองค่ายก็แบบว่า
สอง power
เอ่อ สอง power คือศาสนจักรกับอาณาจักร ศาสนจักรคือโป๊ปกับฝั่ง king ฝั่ง
ฝั่งโป๊ปกับฝั่งคิง
emperor อะไรเงี้ยจะเชียร์ใครอย่างเงี้ย
อ่าจะเชียร์ใคร
เมืองต่างๆก็จะแสดงออกโดยการบอกว่าให้รู้ว่าฉัน ฉัน ฉันอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยจากแค่ตรงขอบ
อ้าว
แค่ข้างบนอย่างเงี้ย
ตรงไอ้ขอบด้านบนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เป็นหางนกนางแอ่นกันนั้นนะคะ
อา อันนี้เราเรียกทรงหางนกนางแอ่น อันนี้แปลว่าเชียร์อาณาจักร
อ๋อ เชียร์ให้มี king
เชียร์ให้มี King ถ้าเราไปฝั่ง Florence Siena เนี่ยจะเป็นแบน อันนี้คือเชียร์ศาสนจักร เชียร์โป๊ป
อ๋อ เชียร์ king ก็คือหมายถึงว่าอยากให้มันเป็น power ของคนให้มีรัฐมีคนบริหารบ้านเมือง
ใช่ อา
ไม่ใช่ให้โป๊ปมาออกคำสั่งตัดสินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออแทรกแซง อะไรอย่างเงี้ยเออ ตรงนี้มีวิหารใหญ่
ค่ะ
แล้วสร้างศาลากลางใหญ่
ค่ะ
มันก็ยังไม่พอ แต่จริง ๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อศาสนจักรมีระฆัง
อืม
ฉันมีนาฬิกา
อ๋อ งัดกันเลยเอาส
งัดกันเลย เอาสิ
ิ
เธอจะคือ
ฟังเสียงระฆัง
ดูสิว่าเธอจะฟังเสียงระฆัง หรือเธอจะฟังเสียงนาฬิกาเออ
ดูนาฬิกา อ๋อ ก็คือระฆังนี่คือทางศาสนากำหนดมาบอกเวลาทำเป็นงานตรงนี้เวลาไหนเวลาไหน
อากำหนดมา อื
แต่นาฬิกานี่คือเป็นภาคประชาชนเป็นฝั่งของวิทยาศาสตร์
ม ๆ ประชาชน เออ
อุ๊ย
คือต่างคนต่างแย่งอำนาจในการกำหนดชีวิตมนุษย์ในหนึ่ง
อุ๊ย
วัน
อุ๊ย หนูชอบเรื่องนี้มากเลยแล้ว
<chuckles>
แล้วมันคงไม่ใช่เหตุบังเอิญนะที่จะมาสร้างติดกันแบบนี้
เออ แล้วใหญ่ก็ อืมนะ
ใหญ่เหมือนกัน อ๋อ ก็คือแบบโบสถ์ก็ใหญ่ ศาลากลางก็ใหญ่ สู้กันโอ้ยตายแล้วนี่เดินผ่านก็เป็นจัตุรัสธรรมดาแต่ว่า
จริง <chuckles>
มากับไกด์แม่นะคะ <laughs>
<chuckles> อืม ก็แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยต้องยอมรับว่า ครูเนี่ยได้ยินมาจากไกด์ที่นี่เขาพูดนะ ซึ่งแบบ เออ ยังไม่ได้เช็ก ก็อาจจะ
คือ story มันก็ไม่ไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีความจริงมากน้อยแค่ไหน อาจจะเป็นการแบบว่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้เมืองมันมีอะไรก็ได้
เออ ๆ
ฉะนั้นก็ที่ฟังไปนี้ก็ต้องดูด้วยว่าต้องเช็คอีกที
<chuckles> ได้อีกทีหนึ่ง อย่าเชื่อครูทั้งหมดจ้ะ
นะคะ
ผิดกาลามสูตรจ้ะ
<chuckles>
<chuckles>
อันดับต่อไปเป็นอะไรคะคร
ต่อูไปเราก็จะพาไปดูโทรศัพท์ไร้สายแห่งแรกของโลก
อะไรนะคะ
โทรศัพท์ไร้สาย
โทรศัพท์ไร้สายแห่งแรกของโลก
อยู่ที่โบโลญญานี่เอง <laughs>
มันโทรศัพท์ มันไม่น่าใช่โทรศัพท์แน่หรือว่า
การสื่อสารแบบไร้สาย
<laughs> ครูก้าพูดว่าสวัสดีค่ะคุณอยู่กับ FAROSE นี่คือไกลบ้านถูกไหมคะ มันได้ยินจริงๆอ่ะ มันได้ยินจริงๆ มันเป็นมุม
เออเป็นมุม มันเป็นสี่มุม ใช่ไหม มันมีกลไกอะไรสักอย่าง ซึ่งเราอักษรศาสตร์ไม่รู้เรื่องหรอก ก็คือมีมุมสี่มุม แต่ว่าพอเราพูดมุมหนึ่งเนี่ย เสียงมันจะได้ยินไปถึงอีกมุมหนึ่ง
อ๋อ
ได้ยินจริง ๆได้ยินชัดด้วย
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือไกลบ้าน
ไกลบ้าน <chuckles> น้ำพุเนี่ยดูเผิน ๆ นะ ก็บอก เออ น้ำพุนะ แต่ถ้าดูใกล้ ๆ มาหน่อยหนึ่งจะเห็นว่า อืม เหมือนมีความแบบขี้เล่น อะไรเงี้ย แบบมีการผู้หญิง
บีบนมแล้วก็แบบน้ำพุ่งออกมา
บีบนมให้พุ่งออกมาเป็นสามแฉก อะไรอย่างเงี้ยนะนะ เออแล้วข้างบนก็เป็นจริง
<laughs>
ๆ คือเนปจูน คือโพไซดอนอะเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ตอนที่สร้างมาเนี่ย มีคนทักว่ามันดูสัปดนจังเลย แบบมีคนตำหนิว่าดูโป๊๊
โป
คนสร้างก็เลยบอก "กลัวโป๊นักใช่ไหม
กลัวโป๊ใช่ไหม
เอาสิ นางก็ปั้นมา
อ๋อโอเคต้องเดินต้องตามต้องเดินต้องเดิน
เออต้องเดินเออต้องเดิน
นี่ลุ้นมากเลยนะคะเดินไปก็แบบชอบมีแบบว่ามีทริคมีแบบอืมต้องแบบเอาค่ะต่อไปค่ะ
แล้วก็สร้างให้มีมุมมุมหนึ่ง
อ่า
ซึ่งโป๊กว่าที่คิด คือมุมนี้เห็นหรือเปล่าเออ
ไหนนะคะ
เห็นตรงต้นขาไหม
ว้าย
เออ อืมเธอกล้องสั่นหมดแล้วกล้องสั่นหมดแล้ว
ดูจากด้านหลังนี่คือมันแบบว่า
มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมแกล้งนะเหมือนราวกับว่าเออ
อืม มหึมามาก
เป็นเจ้าทะเล
แต่จริงมันคือมือใช่ไหมคะมันคือ
คือมือค่ะคือมือ
มองจากทางนี้แล้วมันแบบว่า
อืม
<laughs> เป็นการแก้แค้นแบบศิลปิน <laughs>
Tre piccole porzioni. Dopo cosa volete mangiare? Della carne?
เออ vorremmo vo- vo-
Una, dell'altra pasta?
vorremmo anche provare chi altra pasta, tagliatelle per esempio.
Le tagliatelle alla bolognese hanno il manzo, perché il sugo bolognese è ragù.
เออเออ
Però vi piacciono i funghi?
ชอบกินเห็ดไหม
ค่ะ
Possiamo fare le tagliatelle eh, fatte in casa con i funghi porcini.
อ่ะซุปนี้เนี่ยอันเนี้ยเรียก tortellini เกี๊ยวเนี่ยเรียก
ค่ะ
tortellini เนี่ย
เหมือนเกี๊ยวบ้านเราแต่เล็กกว่า
อ่ามันเล็กกว่าเออตามตำนานคือคนที่เป็นเชฟเนี่ยสร้างมาจากแรงบันดาลใจจากการเห็นอวัยวะส่วนหนึ่งของผู้หญิงที่ตัวเองหลงรัก
อวัยวะไหนคะ
เหมือนอะไรเหรอ
ไม่เหมือนนะคร
เหมือนอะไรเลย
ู
เหมือนสะดือเขาว่าเขาว่าเหมือนสะดือนะอันเนี้ย
อ๋อ
สร้างตาม
พอบอกว่าอวัยวะหนึ่งหนูก็คิดไปอันนั้นแล้วแหละ tortellini นี่ถือว่าเป็นอาหารประจำของ
ของแถบนี้เขาชิงตำกันอยู่ระหว่างโบโลญญากับโมเดนา
โอเคก็คือเหมือนเป็นอาหารขึ้นชื่อของแถวนี้อืมมันมีไส้ข้างในด้วยค่ะเหมือนเกี๊ยวเลยแต่เป็นเกี๊ยวฝรั่งทีรามิสุ
ทีรามิสุของฉัน
ฟังเผินๆจะเหมือนกับว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะจริงๆมันคือภาษาอิตาเลียน
ถูกต้องทีรามิสุ
ทีรามิสุ
มาจากคำว่าทีรามิสุดึงฉันขึ้น lift me up เพื่อให้แบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากกินเสร็จแล้วฉันก็จะแบบว่ารู้สึกว่าดึงฉันขึ้นมาหน่อยจากที่ฉันกำลังแบบจมๆอยู่
อืมอืม ใช่ใช่อืม
อืมให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาวันนี้คือความหมายของทีรามิสุว้าวเพิ่งรู้
อืม คนญี่ปุ่นเคยถามว่าทำไมอาหารที่ของเธอถึงใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นของฉันถามว่าแล้วของเธอแปลว่าอะไรเหรอก็แปลว่าอย่างนี้ไง
อ๋อ นางเข้าใจมาตลอดว่าทีรามิสุภาษาบ้านนางแล้วหมายถึงขนมชนิดนี้แต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่
ใช่ ใช่ ทีรามิสุ
Lift me up
จริงๆตามตำนานเนี่ย
ตำนานอีกแล้ว
มาจาก ซ่อง
ซ่องโสเภณีอะนะคะ
ใช่
ทำไมมาจากซ่อง
แล้วก็เข้าใจเลยว่า Lift Me Up คืออะไร แต่ในนี้มันมีทั้งอะไรอ่ะ มีทั้งครีม มีทั้งไข่ มีทั้งเหล้า Lift Me Up คือให้แบบคึกอีกรอบ
อ๋อให้ฉันคึกขึ้นมาหน่อยฉันได้ความทำงานอย่างนี้หรออย่าลืมนะคะใครชอบทานทีรามิสุนะคะ Lift me up กลับถึงที่พักเรียบร้อยวันนี้หมดแรงมาก
เหนื่อยเออแต่มีความสุข
เป็นไงครับครูวันนี้
อิ่มเอมมีความสุขมากๆ <laughs> เหมือนกับได้กลับไปเป็นเด็กอีกรอบ
หนูดีใจนะคะที่ทำให้คุณมีความสุขคือคือวันนี้แบบว่าเดินเดินไปครูก้าเหมือนเด็กคนนึงเลยอ่ะกระโดดโลดเต้นแบบอย่างมีความสุขแบบว่ามันรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนได้กลับมาย้อนวัยใช่ไหมคะ
คือทุกครั้งที่มาอิตาลีเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งทุกครั้งไป ถ้าไม่นำทัวร์นะ
ไม่แต่ปกติครูก็ดูเป็นคนแบบ stay young อยู่แล้วป่ะคะชอบอยู่แบบชอบอยู่กับนิสิตชอบแบบดูแลกิจกรรมนิสิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ พี่เดี๋ยวว่า มันมันมันแค่ว่าอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่พอพอมันกลับไปอิตาลีหรือไม่ใช่อิตาลีอย่างเดียวหรอกคือกลับไปที่ไหนก็แล้วแต่กูก็จะระลึกถึงความทรงจำที่กูเคยอยู่ตรงนั้นมาไงเออถ้าอยู่ถ้ากลับมาอิตาลีก็จะนึกถึงช่วงที่เพิ่งเรียนจบถ้ากลับไปเรียนโรงเรียนวัดราชาก็จะนึกถึงสมัยเป็นเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่านี่นี่เด็กวัดราชานะคะเดี๋ยว
เด็ก
<laughs> ขอตามเมื่อกี้อีกรอบนึงคือถึงวัดราชาหนูขำเรื่องอันนี้ที่บอกว่าวันเกิดคณะสามมกราวันเกิดคณะอักษรแล้วทุกคนก็ต้องแบบโหมกันโพสต์
อืม อืม
Facebook ว่าโอ้แบบคิดถึงคณะสุขสันต์วันเกิดคณะอย่างเงี้ยหนูก็เคยแบบโพสต์สักอย่างนะบอกว่าเออขอบคุณคณะอักษรที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตไปเยอะมากเพราะว่าเพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้เป็นครอบครัวหนูก็ไม่ได้เป็นคนแบบจะมีอะไรฉะนั้นแบบการเรียนจบที่นี่ก็ทำให้เราแบบว่าเพิ่มต้นทุนทางสังคม
อืม เออ เออเออ อืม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 เหมือนกันเหมือนกัน
ได้มากแล้วก็แบบเปลี่ยนชีวิตไปเยอะมากแล้วจำได้ครูก้ามาเมนบอกว่าครูคิดเช่นกันครูขอบคุณคณะอักษรมากเช่นกันถ้าครูไม่เรียนที่นี่ป่านนี้ครูคงเป็นกระเทยขายกล้วยแขกหน้าวัดราชาหนูขำคำว่ากระเทยขายกล้วยกล้วยแขกหน้าวัดราชาแล้วคือแบบ
อืม นึกภาพออกใช่ไหม
เดี๋ยวขอคือคือ wording มันขำมาครูบอกว่ากระเทยขายกล้วยแขกหน้าวัดราชาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ยแบบในที่สุดก็คือเป็นเป็นอาจารย์ผู้เป็นที่รู้จักทั้งแบบหนูว่าแบบโอ้คนรู้จักครูก้าเยอะมากแบบกี่รุ่นกี่รุ่นปัจจุบันนี้ก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่า
เออ อืม จะเป็นครูของประชาชน
bye bye แล้ว จะไม่ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าก็ก็ไม่ไม่อยู่ในที่เดิมแล้วแต่ว่าก็ยังอยากหาอะไรทำอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม ใช่ก็จริงๆก็ อยากสอนนั่นแหละบางทีมันก็ดู irony เล็กน้อยคือเออออกเพราะอยากสอน
แต่ก็ไม่อยากจะอยู่แบบ
เออไม่อยากอยู่ที่ใดที่หนึ่งจริงๆอยากสอนคือใครอยากเรียนก็อยากสอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฉะนั้นก็ฝากเพจนะคะหนูฝากได้เลยไหมหนูฝากเพจได้ไหมเพจอ๋อเนี่ยตอนนี้ครูกำลังแบบว่าเข้าสู่โลกแบบโซเชียลมีเดียอย่างเต็มตัว
ได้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  เออ
ตอนนี้ครูก้านะคะมีเพจแล้วทาง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
Facebook นะคะ ชื่อเพจว่า
ครูก้า
ครูก้า ก็ไปกดไลค์กันด้วยนะคะสำหรับใครที่ใครที่เพิ่งจะมารู้จักกันในไกลบ้านก็ตาม
อืม
หรือจะเป็นลูกศิษย์เก่าที่แบบห่างหายกันไป
อื ม
ตอนนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์เป็นกำลังใจติดตามครูกันที่เพจ
อืม
Facebook นะคะ ชื่อเพจว่าครูก้าก็จะมีอะไรมาแนะนำสอนกันในนั้นอาจจะมีจัดทริปจัดสอนภาษาจัดอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะติดตามค่ะ
เออก็จะพยายาม อืมค่อยว่ากันอะไรก็ยังมีโครงการทำอีกและเช่นกันขอฝาก subscribe FAROSE Channel เช่นกันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะครูขอบพระคุณมากค่ะหนูอยากยกมือไหว้แต่คือแบบว่าเนี่ย
เออแล้วก็คือ
ขอบพระคุณมากค่ะครู น่ารักที่สุดเลยอ่ะลากันแล้วนะคะดิฉันฟาริดามอตาเดล่าค่ะ
เออเออเออ เดี๋ยวฉันมาในจันเจล่า
มาเรียอังเจล่า
มาจากไหนก็ไม่รู้
ก็ลาไปก่อนนะคะจากเมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีจ้า